สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ทิศทางความรักกับคนปัจจุบัน เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับกับเรื่องทิศทางอนาคตแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักของชาวธาตุไฟนะครับทิศทางความรักในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ให้กับความสัมพันธ์คุณบ้างไหมนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ณปัจจุบันจะชี้นำและนำทางให้คุณในทิศทางไหนมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันเลยครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มต้นที่เซตแรกนะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความรักเองเนี่ยทิศทางในอนาคตสำหรับความรักเนี่ยแอบจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงปีนี้นะครับนะดวงความรักของคุณเนี่ยแอบจะเทมาที่เรื่องของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับกลับมารักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับมีเวลาให้กับตัวเองใส่ใจดูแลตัวเองนะครับทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องรูปกายนะครับรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีนะครับคุณมองว่าถ้าอะไรที่เป็นปัญหาสำหรับคุณนะครับหรือใครในความสัมพันธ์สร้างปัญหานำพาความทุกข์ใจนำพาความร้อนใจนะครับนำพาความหนักใจมาให้คุณเนี่ยคุณพร้อมจะตัดคุณพร้อมจะบอกจากนะครับหรือคุณพร้อมจะเลิกลานะครับได้แบบง่ายๆเลยเดียวเพราะว่าในเนื้อเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคุณให้คุณค่ากับตัวเองมาเป็นเรื่องหลักนะครับรวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับรวมถึงปัญหาที่ทำให้คุณหนักใจเกิดขึ้นเป็นเรื่องเดิมๆเป็นเรื่องซ้ำๆนะครับเป็นเรื่องที่แก้ไม่จบแก้ไม่หายเกิดขึ้นคุณเลยจะพอกับเรื่องนี้แบบถาวรนะครับผมมองว่าปีนี้เองเนี่ยถ้าคนมีแฟนมีความรักมีความสัมพันธ์อยู่เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเลิกลาจบลงนะครับแล้วกลับมารักตัวเองมากขึ้นในปีนี้ครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับทิศทางความรักกับคนปัจจุบันนะครับมาดูในเซตที่สองกันได้เลยครับผมมองว่าความสัมพันธ์เองเนี่ยเมื่อคุณต้องการหาความชัดเจนนะครับหาอะไรที่ชัดเจนสำหรับความรักหาอะไรที่ชัดเจนสำหรับความสัมพันธ์นะครับรวมถึงเป้าหมายนะครับถ้ามีร่วมกันนะครับในทิศทางที่ดีถือว่าแล้วไปนะครับแต่ในถ้าเป็นเป้าหมายที่มองทิศทางแล้วมองแยกย้ายกันไปนะครับหรือว่ามองคนละเป้าหมายกันเกิดขึ้นเนี่ยในปีนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางแยกย้ายห่างจากนะครับหรือว่าเลิกลากันไปแบบถาวรเกิดขึ้นนะครับเพราะตัวคุณเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชาวธาตุไฟในปีนี้เองเนี่ยเข้าใจดูแลตัวเองมากขึ้นเข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับทำให้อะไรหลายอย่างเนี่ยเข้าข้างตัวเองค่อนข้างเยอะรวมถึงความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาคุณพร้อมจะตัดและคุณพร้อมจะเลิกและก็จากได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวถ้าสำหรับความเป็นครอบครัวคนมีคู่ครองมีสามีมีภรรยามีลูกมีบุตรแล้วนะครับผมมองว่าคำว่าครอบครัวยังสำคัญที่สุดแต่ถามว่าถ้าคนในครอบครัวไม่สมานฉันท์กันแล้วเนี่ยผมมองว่าชาวธาตุไฟเองอาจจะเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะครับและสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับทิศทางความรักกับคนปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูในเซตสุดท้ายนี้นะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างชี้นำนะครับให้ในทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยมาเป็นอันดับแรกๆแต่ถามว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วเนี่ยการกลับมาแคร์ตัวเองสำคัญที่สุดนะครับผมมองว่ากับความรักเองในปีนี้เองเนี่ยคุณอาจจะแคร์เรื่องของตัวเอง มากๆนะครับเจ้าใจดูแลตัวเองมากๆฝักใฝ่เรื่องของการงานฝักใฝ่เรื่องของตำแหน่งนะครับฝักใฝ่เรื่องของอนาคตนะครับใครมีโอกาสดีๆหยิบยื่นให้กับคุณในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าในตัวคุณพร้อมสนับสนุนคนเกิดขึ้นหรือมองหางานใหม่ๆเปลี่ยนงานโยกย้ายงานปรับเปลี่ยนเรื่องใหม่ๆผมบอกเลยว่าในปีนี้จะสำเร็จทุกอย่างนะครับหรือได้งานชิ้นใหม่ๆนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ตามนะครับผมบอกเลยว่าในปีนี้เองเนี่ยคุณจะได้งานอย่างที่ใจหวังไว้นะครับรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องงานเนี่ยจะส่งผลดีกับคุณมากๆยิ่งกว่าความรักอีกนะครับเพราะปีนี้เองเนี่ยมองว่าทิศทางความรักเนี่ยแอบจะมีปัญหาครับ